สยามาสวะ
เศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์100,000
สวัสดีทุกคนตอนนี้ประดับดินอยู่ที่เดินพระธาตุหลวงเป็นช่วงเวลาตอนเช้าๆเนาะคลิปนี้ประดับดินจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศการใส่บาตรที่เทศกาลบุญนมัสการพระธาตุหลวงในตอนเช้าของมื้อเดือนเพ็ญ15ค่ำ ของเดือน12เนาะก็จะเป็น มื้อสุดท้ายแล้วก็เป็นมื้อสำคัญมื้อหนึ่งของบุญนมัสการพระธาตุหลวงประจำปีพ.ศ. 2563 หรือว่าค.ศ. 2020 นั่นเองนะทุกคน ก็เพิ่นจะมีพิธีการตักบาตรตอนเช้าหั่นประมาณสัก7 โมงเช้านะแต่ว่าคนก็จะมาจับจองพื้นที่คนตั้งแต่ 4-5 โมงพุ่นแหละตอนเช้าๆเลยนะ
แม่ก็อยู่มันก็พานะ พอพาเรามันได้ก็ได้ลงกันได้
ถึงว่าแม้นว่าปีนี้หั่นเพิ่นบ่ได้จัดใหญ่จัดโตในบุญนมัสการพระธาตุหลวงประจำปีนี้หั่นแต่ว่าเพิ่นก็ได้จัด ตามฮีตคองประเพณีครบเนาะทุกขั้นตอนทุกพิธีการเนาะ ถึงแม้ว่าบ่มีงานตลาดนัดแต่ว่างานตลาดนัดท่าน ก็บ่ได้สำคัญอย่างหลายเนาะ ก็ งาน สำคัญต่างๆก็จะมีอย่างเช่นแห่ปราสาทเพิ่ง Vientiane ตักบาตรอย่างจังซี่เนาะ มื้อนี้ตอนเช้าก็จะมีการตักบาตรแล้วตอนแลงก็จะมีการ Vientiane กัน เดี๋ยวประดับดินจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งบริเวณ พระธาตุหลวงว่าจะเป็นจังได ผู้คนที่เดินทางเข้ามา ตอนเช้าๆมาใส่บาตรเพิ่นจะมาจับจองพื้นที่ในด้านในนี่แหละทุกคนเพิ่นจะมาจับจองด้านในแบบนี้ ที่พากันมาแต่เช้าๆอันเพื่ออยาก ได้พื้นที่ บอนใส่บาตรด้านในถ้ามาซ่าหรือมาสวยนิดนึงก็จะได้ แถวๆทางนอก เพราะว่าด้านในคนก็จะเต็มก่อน แถวบริเวณแถวๆจุดนี้คนก็หนาแน่นเต็มแล้วเด้ แล้วก็สองข้างที่เป็นทางยางเข้าไปหาพระธาตุหลวงนี่ก็จะมี โต๊ะที่วางบาตรของพระสงฆ์ไว้เต็มสองข้างทาง เลยทุกคน แต่ว่าอยู่เข้าไปตามซอยตามอย่างน้อยๆนี่เพิ่นก็จะขายเป็นพวกอาหารการกินขายเป็นพวกเครื่องใส่บาตรต่างๆพระธาตุหลวงถือว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่อันเก่าแก่เป็นสถานที่ที่ มีความสวยงามเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ Laos เฮาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาว Laos และชาวพุทธทั่วไปเนาะบ่ว่าจะเป็นชาว Laos ที่อยู่ในประเทศ Laos และก็ต่างประเทศเนาะทุกๆปีก็จะเป็น ศูนย์รวมจิตใจเป็นศูนย์รวมของชาว Laos เฮา ทุกปีที่ ฮอดเทศกาล หรือว่างานบุญนมัสการพระธาตุหลวง คนลาวที่อยู่ต่างแขวงคนลาวที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ชาวพุทธทั่วไปเพิ่นก็ จะมากราบมาไหว้มาสักการะบูชามาเที่ยวงานบุญกันมาพบปะสร้างสรรค์มา พบหน้าพ้อตากันอยู่ที่งานบุญนมัสการพระธาตุหลวงพระธาตุดินก็เช่นเดียวกันเนาะ หมู่ที่บ่ ค่อยได้เจอกันโดนๆได้พบได้พ้อกันก็จะมาพบมาพ้อกันอยู่ที่งานบุญนมัสการพระธาตุหลวงแห่งนี้ พี่น้องชาวลาวที่อยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็มักจะเดินทางมาเยี่ยมยามพี่น้องที่อยู่ประเทศ Laos ในช่วงนี้แล้วก็ ถือโอกาสนี้มา เที่ยวบุญมากราบมาไหว้มาสักการะบูชางานบุญพระธาตุหลวงแห่งนี้เนาะก็จะเป็น สีสันเป็นสัญลักษณ์เป็น มิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมของจิตใจเป็นศูนย์รวมของผู้คนของประเทศ Laos เฮานั่นเองทุกคน หลังจากใส่บาตร พี่น้องหรือว่าหมู่คู่คนรู้จักกันเพิ่นก็มักจะ นั่งกินข้าวอยู่เดินพระธาตุหลวงในกินต้มไก่กินข้าวหลามหรือว่าเพิ่นก็จะเตรียมอาหารการกินมาหลังจากที่ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเพิ่นก็จะนั่งกินข้าวนำกันเป็นครอบครัวเป็นความสามัคคี ที่หาโอกาสแบบนี้ค่อนข้างจะยากเพราะบางทีเขาก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างบอนกันนะเฮ็ดเวียกคนละบอนคนละที่กันเนาะอาศัยอยู่คนละบอนคนละที่กันแล้วก็อาศัยจังหวะนี้อาศัยเวลานี้ในการพบพ้อ
บ้านนาไฮเมืองปากคือ
เดี๋ยวปาดดิษจะย่างเข้าไปด้านในของพระธาตุหลวงให้ทุกคน ได้เบิ่งกัน อันนี้ก็เป็นข้างทวิตของปาดดินที่ได้มาเบิ่งพิธีการใส่บาตรที่บุญนมัสการพระธาตุหลวงปกติปาดดินก็จะเห็นอยู่แต่ตามสื่อต่างๆตามในทีวีต่างๆ
จากบ้านดงสวัสดิ์เมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทน์ 50,000 กีบ แก้วเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ไม่ออกทางใดได้ยินเสียงตามสายจากทางในกรมเรียนแล้ว
อยู่ด้านใน
อยากจะบริจาคจตุปัจจัยก็ขอเชิญ
พระธาตุหลวงนี้เพิ่นก็
เดินเข้ามาทางในกรมเรียน
ผู้คนมาจับจองพื้นที่ เต็มพื้นที่แล้วทุกคน
พระธาตุหลวง
ทุกคนที่เพิ่นมาแต่ตอนเช้าๆมาแต่ตอนเช้ามาจับจองพื้นที่ก็เพื่อให้ได้เข้ามาอยู่ด้านในของพระธาตุหลวงแห่งนี้
พ่อไม่ออก คนยัง
อันนี้เพิ่นก็น่าจะมาตั้งแต่3 โมง 4 โมงคน
บริจาค
หลังจาก ด้านในของพระธาตุหลวงนี้เต็มเนาะคนก็ต้องออกไป นั่งอยู่ด้านนอก
หลวงทางด้านในเด้อด้านใต้
นั่งออกไปแถวเดินธาตุหลวงด้านหน้า
พรมาบริจาคจตุปัจจัยได้ เป็นการทำบุญในวันสำคัญบุญน้อมนมัสการพระธาตุหลวงเนาะ คือว่าได้บุญได้กุศลใส่อานิสงส์ตามความนางเพลงเดือนพรหมปีศาจากป่าเมลา จอมเพชรเหนือเมืองศรีสัตนาคนครหลวงเวียงจันทน์ พานธงและนางแสงมณีภูมิเทพ จากบ้านจอมมณีเมืองไซเสถานครหลวงเวียงจันทน์100,000ครอบครัวแม่ไสยสอน ครอบครัววงจากบ้าน โพนทรายนครไกรสอนสวรรณเขต50,000 กีบ
ทางด้านหน้าของพระธาตุหลวงก็ยังบ่ทันเต็มเทื่อ ก็ยังสามารถมานั่งใส่บาตรกันได้ก็จะมีบาตรของ พระสงฆ์ก็มีอยู่บอน มีอยู่ทุกจุดทุกบอนทุกคนก็ผู้ใดใกล้บอนใดผู้ใดสะดวกบอนใดก็เมื่อฮอดเวลาใส่บาตรแล้วก็สามารถใส่อยู่บอนใดก็ได้นะก็เฮาเฮ็ดบุญด้วยใจ ถวายด้วยใจก็ได้บุญอยู่แล้วทุกคน
แก้ง่วงแก้เหงาแก้นอนก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ห้างกาแฟ PCX 150 จอก
ตอนนี้บริเวณแถวๆด้านหน้าของพระธาตุหลวงออกมาแถวนี้คนก็มาจับจองพื้นที่กันเต็มเป็นที่เรียบร้อยทุกคนอยู่บริเวณแถวๆจุดนี้ พอแถวๆบริเวณจุดนี้เต็มคนก็จะนั่งยาวออกไปยาวออกไปทางเดินใหญ่ของพระธาตุหลวงคุณ มี ต้มไก่มีอย่างต่างๆอยู่นี่ ตาแซ่บเนาะ
แม่เส บ้านรัก52โพนโฮงแขวงเวียงจันทน์20,000 กีบ แม่ทองจันทร์จันทวงศรีจากบ้านรัก52เมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์50,000 กีบ
การใส่บาตรนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดออกทางโทรภาพเช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าทุกคนก็สามารถติดตามการใส่บาตรแล้วก็พิธีต่างๆของงานบุญพระธาตุหลวงเพิ่นก็จะมีการถ่ายทอดสด อย่างเช่นเมื่อวานนี้ที่มีการแห่ปราสาทเพิ่งเพิ่นก็มีการถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันและตอนแรกนี้จะมีการ Vientiane ก็น่าจะมีการถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันเนาะก็ทุกคนก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดของเพิ่นได้แบบบรรยากาศสดๆได้เนาะตั้งแต่ตอนเช้าๆจนไปฮอดการใส่บาตรนั่นแหละ จำนวนคนที่มาใส่บาตรตอนนี้หนาแน่นทุกคน ก็เต็มออกจากพระธาตุหลวงด้านในของพระธาตุหลวงออกมาเนาะคนก็จะนั่งยาวออกมาแถวทางนี้เดี๋ยวพระดินจะย่างกลับออกไปบอนเดินพระธาตุหลวงท่านว่าจะคนจะหลายน้อยปานใด
จากบ้านพ้นพระเนาเมืองไชยเศรษฐานคร ນາງພິດສະໄໝ ໄພບຸດສະດີ ຈາກບ້ານດອນວັງໂພ ເມືອງປາກງື່ມ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ 100,000 ກີບ. ທ່ານຄຳສອນ ໄພບຸດສະດີ ຈາກບ້ານດອນວັງໂພ. ພ້ອມຄອບຄົວລູກຫຼານຈາກຕະຫຼາດແກ້ວອຸດົມ ແຂວງວຽງຈັນ ປັດໄຈ 50,000 ກີບ. ຍາຈາກບ້ານນາຄຳ ເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ 200,000 ກີບ. ນາງສີວັນ ໄຊຍະແສງ ບ້ານອຸດົມ ແລະ ບ້ານອຸດົມຜົນ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ 13,000.
ແລະ ຕ່າງປະເທດ ໂດຍມີຄວາມຊື່ນຊົມອະນຸໂມທະນາຍິນດີເຊັ່ນກັນ ແຕ່ວ່າປີນີ້ກົງກັນຂ້າມ ເນື່ອງຈາກວ່າມີໂລກລະບາດທີ່ບັນດາທ່ານໄດ້ຮູ້ນຳກັນເນາະ.
ພະລະແກ້ວມະຫາສຸເມທາທິບໍດີ ຍາທ່ານໃຫຍ່ມະຫາບຸນມາ ສິມມະພົມ ຮັກສາການປະທານສູນກາງອົງການພຸດທະສາສະໜາສຳພັນແຫ່ງ ສປປ Laos ພະລະແກ້ວມະຫາວໍລະຍາທິບໍດີ ມະຫາເວດມັດສິໄນ ພະລະແກ້ວມະຫາໂພທິວົງສາທິບໍດີ ມະຫາຄຳມາປັນຍາວິຈິດ ຮອງປະທານສູນກາງອົງການພຸດທະສາສະໜາສຳພັນແຫ່ງ ສປປ Laos ພະຍອດຄຳ ພະລັກຄຳ ມະຫາເຖລານຸເຖລະ ໄດ້ມາຮັບສາຍສັດທາອອກຕົນຍາດໂຍມ ແລະ ມື້ນີ້ພວກເຮົາໄດ້ຮັບກຽດການມາເປັນປະທານ ແລະ ຄະນະປະທານຂອງການນຳພັກລັດຂັ້ນສູນກາງ. ຂໍຖືເປັນກຽດຈະເລີນພອນ ທ່ານປະລິນຍາເອກ ໄຊສົມພອນ ພົມວິຫານ ກຳມະການກົມການເມືອງສູນກາງພັກ ປະທານສູນກາງແນວລາວສ້າງຊາດ.
ອິມິນາ ສະກາເຣນະ ຕັງ ທຳມັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ສວາທະເກ ສິນາຄຸຍຫັດສາ ອະຫັງ ວັນທາມິ ສັບພະທາ ສາທຸ ປະລິວາລານິ ພິກຂຸສັງຄັສສະ ໂອໂນຊະຍາມະ.
ປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າ ຊາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ດີແກ່ປະເທດຊາດບ້ານເມືອງ ແກ່ພຸດທະສາສະໜາ ແລະ ຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍເລີ່ມใส่บาตรกันแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวประดับดินจะถ่ายบรรยากาศการใส่บาตรกันว่าจะเป็นจั่งใดในฮอบๆเดินพระธาตุหลวงนี้เนาะ ด้านในของพระธาตุหลวงตอนนี้หันเต็มเข้าบ่ได้เลยทุกคน เดี๋ยวประดับดินจะถ่ายบรรยากาศการใส่บาตรบริเวณด้านหน้าของพระธาตุหลวงนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อ
ເວລາເພິ່ນຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ໃຫ້ເບິ່ງແຍງ ໃຫ້ຮັກຄູອາຈານ ຂໍ້ສີ່ ໃຫ້ຮັກຫາໂຕຄູ ບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງຕົນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາມາຢູ່ບ່ອນຈະເລີນ ມັນຊິໄປຢູ່ປະເທດກໍບໍ່ຄືປະເທດເຮົາ ເພາະວ່າແຜ່ນດິນຕອນໜ້າກໍຄືກັນ ແຕ່ວ່າທີ່ໂລກໂຄວິດມັນນຳຂ້າມະນຸດສາໂລກສອງຄັ້ງ ອົງພະທາດຫຼວງກໍບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະ ດັ່ງນັ້ນກໍຂໍໃຫ້
มาร่วม ปัจจุบันนี้ศรัทธาญาติโยมการนำข่าวสารกันเลยใส่เด็กญาติโยมชนะ500,000 กีบสาธุการจะแม่เลี้ยงเขาเลี้ยงเงินใส่ต้องดีทุน ความประสบตัวหรือว่าพัฒนาไม่ออก ช่องแก้วเราแม่ออกดอกแก้วหรือว่าผมโฆษณาอีก200,000 กีบเนาะ แต่รวมอุปโมทสารวันเนาะเอาไปรวมโมทนาอีก100,000 กีบ นางมริกัญญา
คนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
กับกัญญาท่านสว่างรวมโมทนา 100,000 กีบ
งานบุญนมัสการพระธาตุหลวงตอนเช้าในพิธีการใส่บาตรทุกคนตอนนี้ก็
แม่ออกท่องแถว ต้องแถวรวมโมทนา 100,000 กีบ
หลายๆคนก็ใส่บาตรก็แล้วแล้วเนาะหลายๆคนก็กำลังเตรียมไปใส่บาตรหลายๆคนก็กำลังใส่บาตรเนาะ
แม่ตู้ต้องแก้ว แม่ตู้ต้องแก้วรวมโมทนา
ส่วนที่เพิ่นใส่บาตรแล้วตอนนี้เพิ่นก็กำลังเข้าไปหา
30,000กีบ นางหอน นางแสงสกีบและนางสุภาพสุภา
พระธาตุหลวงเพื่อไปกราบไปไหว้พระธาตุหลวงเนาะ หลังจากนั้นเพิ่นก็จะออกมานั่งกินข้าวกินน้ำซุ่มแซวกันกับพี่กับน้องกับครอบครัว
รวมบุญโมทนาน้ำกันก็ถือว่า ได้นางสุภาพสุภาทาน
เนาะตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ทุกคนกำลังเดินทางที่จะเข้าไปกราบไหว้
นางวันมณี นางวันมณี ได้รวมอุปโมทนา
ในพระธาตุหลวงกัน
30,000 กีบ และก็
ก็คนหลายหลายทุกคนบรรยากาศ
ครอบครัวทานสนใจ ทานสนใจเนาะโมทนา100,000 กีบ
คนเต็ม หนาแน่น ในพื้นที่แห่งนี้เลยเนาะ
นางไม่มัน
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ประดับดินจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะต้องขอขอบใจทุกคนที่
ไม่นั่น เนาะนางไม่นั่นครอบครัว 100,000 กีบทาน
เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้และคลิปอื่นๆแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่มาเฮ็ดบุญในตอนเช้านี้เนาะ
บัวพัน ครอบครัว 100,000 กีบ ที่ว่าได้ร่วมอุปโมทนาร่วม
เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็
นำครอบครัวทาน บัวพันเฮาครอบครัว
จะลาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปที่ประดับดินจะมาถ่าย Vientiane ตอนแรงนี้
ได้ร่วมอุปโมทนา 100,000 กีบที่ว่า เรียบร้อยได้
ก็สำหรับคลิปนี้สบายดี
โยมนี้